เองทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
ซกเล็กหมูบ่ครับเนี่ย
แมนแมน
โอ้ สวัสดีครับ อันตลาดนัดนี่เขาชื่อว่าตลาดนัดอีหยัง
ตลาดนัดจันทร์พุธศุกร์เทศบาลตำบลน้ำคำ
โอ้
โอ้เพิ่นมาอันนั้น
นัดจันทร์พุธศุกร์
ตลาดนัดจันทร์พุธศุกร์
จ้าเทศบาลตำบลน้ำคำ
ครับ
ป้ายกันนะ
ครับ
ฮะ
อันนี้บ้านไหนครับเนี่ย
ต้นในบ้านหนองโน
บ้านหนองโนเนาะครับ
จ้าจ้า
ขายตั้งแต่จังโมงครับนี่
ขายตั้งแต่เช้าฮอดทุ่มหนึ่งค่ะ
แต่เช้าประมาณ
จ้า
ตั้งแต่เช้า8 โมงบ่ครับ
เช้าแต่นั้นก็ได้แล้วแต่ไผสิ
มันก็แล้วแต่
โอ้แล้วแต่ผู้ใดสิขาย
มา จ้า
โอ
เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิมาก่อนมา
้ครับ
เช้าก็นั่นก็ได้จ้า
รุ่นลูก ผู้บางคนก็หลายตั้งแต่มาเที่ยงห
ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ
จ้า
อดบ่าย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองโนเนาะ บ้านหนองโน
เราหมดแล้วเราก็จะกลับ
ตลาดนั ดชุมชน
จ้าจันทร์พุธศุกร์ค่ะ
จันทร์พุธศุกร์นะครับ
มี3 วัน
เราอยากมาซื้อนะคะของสดๆปลูกเองค่ะ
จ้า
เองขายเองทุกอย่างนะคะ
โอ้ปวดเอง ของในพื้นที่เนาะ
ค่
จ้า
มีทั้งหมากมีทั้งหอมแดงมีทั้ง
ะ
จ้า
พริกนะครับ แต่มาปลูกปลาทูต้นละจักบาทครับนี่
ข้าวเหนียว 35พี่
โอ้ต้นยังไงนี่เนาะ อันนี้ข้าวเหนียวบ่ครับเนี่ย
จ้าข้าวเหนียวใหม่จ้ะ
โอ้ข้าวเหนียวใหม่
ตัวนี้ 40จ้ะ
เป็น
โลละ 40ตัวนี้ตัวละ35
โลละ 40 อันนี้ตัวละ35โอ้เอาให้ผมเลยเด้อ
เอาจักเข่งพี่
เอาสอง
จ้า
เดี๋ยวผมมาเอาเดี๋ยวผมไปทายก่อน
จ้า จ้าจ้า
เดี๋ยวโปรโมท
จ้าเอาไว้นี่เนาะเอาไว้โล
ครับ พืชผักสวนครัวตาเฮาเองเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะปลูกเองค่ะ
เป็นสินค้าคล้ายๆว่าอ๋อ
ปลูกเองขายเองค่ะ
มัดละเท่าใดครับเนี่ย
10 บาทจ้ะ
10 บาท
ค่ะ ผักกำละ10 บาท10 บาทจ้ะ
อันนี้กวางตุ้งผักกาดหอมอันนี้เอียงเดี๋ยวผมหลงซื้อแล้ว
ต้มตุ่ม
กวางตุ้งคือกันเนาะผักชี
อันนั้นผักขึ้นฉ่าย
ตำลึง
ตำลึงกับปูค่ะปลูกเองขายเองค่ะ
ตำลึงกระปู อันนี้ผักหยังนี่เขาเอิ้นผัก
ผักแกนสมแกนขม้
โอ ครับ
ค่ะ
มัดละ10เบิดเลยเนาะ
บ่ค่ะผักหอมนี่5 บาทค่ะ
อันนี้5 บาทก็มี
5 บาทผัก
ผักเสียนบ่นั่น
บ่ค่ะผักหอมอัน
โอ้
ผักโขม
นี้ผักลิ้น
ผักหอม
ผักโขม
ปีอันนี้ผักลิ้นปี
โอ้ครับ โอ
ผักโขม
้ขอโทษหลายๆครับ
ค่ะกำละ 5 บาท
ขอบคุณครับ เสื้อผ้าก็มีเด้อครับนี่เสื้อผ้าโอ
เอาค่ะอีกอย่างหนึ่ง
้
ผักกาดขาวค่ะ
โอ้ผักกาดมี
ทำไมมันสวย
ผักกาดขาวงามเนาะครับเนาะ
ค่ะ ปลูกออร์แกนิกปลูกอันนั้นบอกคะ
สวัสดีครับ
ฮะบอจ้ะ
ผักกระเด้ามันละเท่าใดครับเนี่ย
กำละ 10 บาทค่ะ
โอ้ โอ้
ลงดินเหมือนค่ะสวนนี่
กระเด้า ลงดินเบิดปลูกเอง
ใช่ปลูกเองหมดค่ะสะเดาก็ปีน้เองแมงจีนวลก็หาเองจ้ะ
โอ ครับ โอ้มีหอดแมงกินูนบ่เนี่ย
ใส่เองจ้า
โอ
จ้ะต้นสอนมาปันไหนจ้ะได้แค่100กว่าตัว
้ โอ
เพราะว่า 2 คืนน่ะพอคนกรุงเทพเขาสั่ง
้ ครับ
จ้ะ
โอ
ตอนนี้ก็ขายดีเนี่ยกับสะเดาก็พวกนี้ละ
้ ขายจังไดนี่
ฮะอันนี้100กว่าโต้80 บาทจ้ะ
80 บาทโอ้มาได้เลยครับเด่น
จ้า จ้ะอันนั้นข้างในก้อนละ 20จ้ะ
อยู่บ้านหนองโนนะครับออกจากศรีเกษมากับบ่ไกลเนาะครับ
พักปลูกเอง เลย
ประมาณ 3-4 กิโล อันนี้ปลาทูด้วยครับเด้อ <laughs> โอ้มะนาว โอ้เขาอย่างนอกครับนี่สวัสดีครับคุณแม่
ข้าวเหนียวดำลูกข้าวเหนียวกำ
ข้าวเหนียวกำข้าวกำโลละ 50
ค่ะข้าวกำ ข้าวกำลูกข้าวกำ
โอ้อาหารพื้นบ้าน เฮานอนนี่คือว่าปลาจอมบ่ครับ
ประจำประจำ
ปลาจอม10 บาทอดีตปลาแดก
ประจำจ้ะอันนี้ปลาแดก
โอ้ โอ้ผักพื้นบ้านเฮาอีหลีตัวนี้เนาะ โอ้ยซื้อไปลวกใส่แจ่วปลาแดกมึงดิเนาะ5 บาทนะครับเอาให้ผมในเด้อเดี๋ยวผมมาเอาจัก10 บาท ผัก นี่นะ นี่เด้อครับโอ้ หลายอยู่ตัวนึง5 บาทบ่ครับเนี่ย
ค่ะ5 บาท
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมมาเอาเด้อเดี๋ยวผมย่างทายก่อนแป๊บนึง โอ้ บรรยากาศครับ คนน่าจะไปเที่ยวงานกาชาดเยอะหน่อย ปกตินี่โอ้หอมกระเทียม นี่เลยครับนี่โอ้ อันหยังเนาะครับคุณแม่แตงกวาไว้ตั้มบ่ครับ
อันไปเลี้ยงไก่จ้ะ
ไปเลี้ยงครับผม <laughs> ผมนึกว่าตั้มบักแตงขาย
บ่จ้ะ
โอ้นี่บักแตง
ไอ้จ้ะ
ถุงละ 10ตัวนี้
เลี้ยง ถุงละ10ไอ้เลี้ยงไก่พันนะไก่พวกหมอหาอะไรมานะจ้ะ
บ่ครับ
เพราะว่ามันไก่มันปากหน่อยก็ทั้งพาแต่เมแต่กินแบบเปลือกมันก็บ่กิน
โอ้
ถ้าไปซื้อมันก็กินหมด
เลี้ยงหลายบ่ไก่
อันตอนแรกก็50กว่าๆดอกมันก็ค่อย <laughs> ไปสวรรคตเรื่อยๆเหลืออยู่จัก 30กว่าตัวจ้าไก่ๆ
โอ้ครับไก่ไข่แม่นบ่ครับ โอ้ขอบคุณครับ
เพราะว่าอายุมันก็ลดละมัน
โอ้
เอาไปตัว
2 ปี
ครับ
ไก่นะ
อันนี้น้ำตัวนี้
ผักมีแต่มัดละ10บ่ครับหรือจั่งใดมัดละ5 โอ้ถูกเนาะ
มันละ 5 บาทจ้า
โอ้ก็คือ
สองเสือก็ได้เอานี่ยังวะ
นะครับโอ้ ก็จะมีของหวานด้วยนะครับเนี่ย
มันทุ่งละ10จ้ามันเสือกับมีเด้อ10 บาททุกอย่างจ้า
โอ้หวานถุงละ 10 โอ้เดี๋ยวผมแวะมาเอาครับ เอา นี่ครับตลาดนัดชุมชนนะครับมีทั้งอาหารป่าปลาแม่น้ำมูลทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ผ่านมาหลายทีแล้วแต่ผมไม่ได้แวะสักทีนะครับ โอ้ในผักพื้นบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวแกงนะครับผมเอาแกงส้มโอ้ถุงละจักบาทเนาะครับ <laughs> อันนี้เด้อขออนุญาตเด้อครับเด้อครับโปรโมทให้จังหวัดเฮาโปรโมทให้จังหวัดเฮา โอ้นี่ก้อยตัวนี้
จ้ามีก้อยมีข้าวต้มหัวงอก
โอ้ ปลูกเองบ่ครับเนี่ยจังได๋รับ
ทำเองจ้า
หรือทำเองโอ้ ของหวานถุงละ10 บาทเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ ที่ขายส้มตำน้ำตัวนี่ ขอบคุณครับ
อย่างน้อยจ้า
โอ้คือผักสวนครัว
เด้อผักงามๆถูกๆจ้า
ดอกหอมตัวนี้โอ
ค่ะถูกๆเลยค่ะ3
้
มัด 50
3 มัด 50มัดละ10 บ่ครับ
3มัด 50ค่ะ <laughs> มัดละ20ค่ะ 3 มัด
<laughs> มัดละเท่าไหร่เนาะ มัดละ 20ขอบคุณครับคุณแม่
50ค่ะ หอมก็มัดละ20 บาท
โอ้มัดละ20 บาท
หอมงามๆหอมน้ำชุ่มจ้ะ
โอ้อย่างงาม หอมยางชุมนะครับทุกคน
ต้มแซ่บว่าท่านได้ปรุงมันบ่หรือต้มแซ่บ
บ่
โอ้นี่ซกเล็ก
อันมันปรุงเรียบร้อยแล้ว แต่บ่ทันได้ใส่พริก
ที่ซก อาหารพื้นบ้านของแท้เลยตัวนี้
เอา
โอ้ซกเล็กนี่ ซกเล็กหมูบ่ครับเนี่ย
แม่นแม่น้
โอ
เอาพะโล้ซะ
คุณแม่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
เอาไปคั่วอะไรบ่เนี่ย
อืม
ได้คั่วแห้งแซ่บ
ได้ <laughs> ถุงละจักบาทครับเนี่ย
ถุงละ20
โอ้
เอาไปเทสุก
ถุงละเศร้า
คั่วแห้งแซ่บ
โอ้สิได้เลย เดี๋ยวแนวกินแรง
เอา
อันนี้ยำกับเศร้าเวิร์ดบ่ครับเนี่ย ถุงละอันนี้ก็เศร้ากันบ่ครับ
แม่น ยำก็แซ่บตัว
โอ
เอาใส่เป็น้ร้อยไปเลย
อย่างมันอันนี้หน้าหนา
ซกเล็กก็แซ่บ
อยากได้ไปหยัง
แคบหมูบ่โอ้นั่นน่ะ
มันก็ไปถาม
เขาเรา บ่มีป่าเนาะ
ถ้าหยัง
ป่าอย่างเนาะ
มาถ่ายโปรโมทครับโอ้แจ่วบองโอ้บ่แม่น
จ้ะ นี่เจียว เจียวบองเจียวปลาร้าเจียวแมงดา
โอ้แจ่ว โอ้กระปุกละ
กระปุกละ10 บาทค่ะ
โอ้10 บาท โอ้ถูกหลายๆเฮ็ดเองเนาะคุณแม่
จ้าทำเอง
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
แตงไทย
แตงไทยเอาไปเฮ็ดหวานเนาะครับเนี่ย
จ้าเฮ็ดหวานค่ะ
โอ้ มีแต่พืชผักสวนครัวที่ปลูกเองทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้คุณแม่นี่ก็ขายอันนี้อิหยังไอ้คะน้าบ่ครับเนี่ย
บ่แหนงกะหล่ำน้อย
กะหล่ำน้อยโอ้ ผมก็บ่ค่อยรู้ปานใด
หมดแล้วสุดท้าย
ครับตลาดนี่มันเปิดมาจากปีแล้วครับ
ล้างโคตรปล อดสารพิษ เปิดมาจากปีได้บุญช่วย
เปิดมาหลายปีแล้วตั้ง
ตั้งอบต
ตั้งแต่อบตบ่ครับโอ
บอกตั้งอบต
้ โอ้นี่บ่ครับนี่
จ้า
โอ
เดี๋ยว้นี้เพิ่นย้าย
โอ้ย้ายไปลงมาทั้งพุ่นโอ้ โอ้ โอ้ฮู้จักอยู่ฮู้จักอยู่บังรอๆนี่
นั่นล่ะ
ครับ
รอวัด
โอ้ นี่ครับข้าวต้มมัดนะครับข้าวต้มมัด
เอื้อยหีเอื้อยหีหีเวอร์
โอ้ยนี่ ข้าวต้มมัดเท่าใดครับคุณแม่
ต้ม10 บาทจ้ะ
10 บาทโอ้เฮ็ดเองเนาะ
จ้ะ
โอ้อันนี้ก็เห็ด เห็ดนางฟ้า ถุงละเท่าใดครับเนี่ย
40จ้ะ
40โอ้นี่หน่อไม้หน่อไม้ส้มเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็เท่าใดเนาะ
20 บาท
20 บาท อิหยังนี่ เนื้อหมู
40จ้ะ
ถุงละเท่าใดครับหมูไอ้ติดมัน
80จ้ะ
80
อันนี้คุณเฮ็ด
โอ้ครับ นี่ครับนี่ โอ้นี่เลยครับนี่เลย ปลาช่อนนาเนาะแม่นบ่ครับ
จ้า แม่
ปลาคอหน้า
แม่ค่ะ
ขายโอ้ขายโลละเท่าใดครับเนี่ย
โลละ50 บาทแล้วหมดเลย
โอ้เดี๋ยวผมบ่ทันมีเงินหลายปานนั้นเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนผมมาถ่าย
บ่หลายเลยนี่
โปรโมทให้
2 โลกันร้อย
2 โล 100
แม่น
สามารถต่อได้บ่ บ่ <laughs> ต่อได้
ได้
ขายหรือบ่เรื่องอีกเรื่องนึง
ต่อได้อยู่ 2 กิโล110
เออ
บาทค่ะ
โอ้ ต่อขึ้นตัวนี้
ต่อได้อยู่แต่สิขายบ่ขายน่ะอีกเรื่องนึงเรื่องต่อนี่มันมีปัญหา
โอ้ เป็นสินค้าพื้นบ้านเนาะครับโอ้ในปลาร้า
จ้า จ้า
ปลาร้าปลาแดก ส้มโอ อันนี้ผักชีเนาะ มัดละ5มัดละ10บ่ยาย โอ้มัดละ10มัดละ5โอ้เสื้อผ้าก็มีนะครับเสื้อผ้าเด็ก นี่มะนาวโอ้กระปู กระปูนะเพิ่นไปขุดมาบ่เนี่ยหรือไป เจ้าของร้านมันไปไสเนาะ ของร้านไม่อยู่นะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับ
บ้านค่ะ
อาหารป่าอาหารพื้นบ้านนะครับ
มันจะพ่นหอมค่ะ แม่นค่ะสวนพ่นหอมเลยค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เอาบ่นี่ มัดละ 20 บาท
โอ้ครับ
อยู่บ้านดินดำค่ะ
สามมัด 50
ยัง
ดินดำลิ้นฟ้า
โอ้คนนี้
นี่
ของปลูกเองเลยเนาะ
อ่อนๆปลูกเองจ้ะปลูกไว้ถ้ากิน
โอ้จำมัน
ไอแพทย์
ยาก็บ่ได้ฉีดดอกยาฆ่าแมลง
เดี๋ยวผม มาถ่ายโปรโมทให้ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิมาแวะซื้ออยู่ผมซื้ออันนี้ปลาทูได้
มันออกในป่า
เอามัดหนึ่งขันบ่เอาหลาย
เอาอัน
มัดงามๆ
เอามันหนึ่ง
20 บาท
เอามันหนึ่งก็ได้ครับเอามันหนึ่ง
ตัดบ่บ่ต้องตัดดอกเนาะ
นะ
ตัดครึ่งบ่
แม่ค่ะ
ตัดก็ได้ครับมันยาวโหดเดี๋ยว
ตัดก็ได้บ่
เอา ตัดให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมมาเอา เดี๋ยวครับ นี่จะผักปลูกเองทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
แม่นแม่นละหมู่หันล่ะเขาตัดอยู่หันเลย
สะเดา ยังไข่ก็มีนะครับ โอ้ปลานิล ปลานิล ตัวละ100โอ้ เอาแบบถ่ายยาวๆเลยนะครับเนี่ย
ฟันกวมบ่ทันเศร้าอยู่
โอ้ยหอยขม อันนี้ก็จะเป็น หูหมูมันมาครับ หูหมูบดหมู โอ้ ขายจังไดครับเนี่ย
โลละ100
โลละ100อันนี้ปอด
นี่คือมะนาว
โอ้40 บาทนะครับเนี่ย อันนี้ก็ จะอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองโนนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะซื้อได้นะครับทุกคน
มาให้บอกคิดมาก